อะไรนะครู อ๋อแม่ยังไม่ถึงวันเกิดวันนี้จัด หลวงปู่ลีบอกว่ายังไง หลวงปู่ลีหลวงปู่พรหม
เสียภาพพจน์
เสียภาพโพจน์
ไม่งามหมดเลย
อ๋อไม่สวยงาม
พาโต้ฟันเลย
เอาฟาโต้ฟันเลย
ไปดูเรียน ห้อง ศาลาร่างท่าน บุรี ปุสุภาพ
อืม
อาจารย์นอน
หลวงปู่สุภาพปู่สนั่น
นอนก็
สว่างแดนดิน
แดน
มรณภาพหมดแล้ว
เดี๋ยวถามสภาพทับไปเรื่อยๆ คือ ตัดไม่นั้นห่างกัน ไม่เจ็บมันเถอะ
อ๋อไม้มันห่างมันไม่ชิด มันบ่ชิดกัน
พาโต้ฟันรถเลย
โอ้ฟาโตฟันเลย เพิ่นไม่เอาความปาณีตค่ะปู่เนาะเพิ่นไม่เอาความสวยงามความปาณีตบ่ เพิ่นบ่เอาความสวยงามบ่เอาปาณีต เอาธรรมะ
คนว่าจิตสวยงาม
อ๋อบ่ให้จิตมันสวยงามบ่ให้มันไปยินดีกับความสวยงาม เอามีโต้ซับเลย บ่ต้องใส่กบ เฮ็ดหยังสร้างกุฏิบ่สร้างศาลาบ่
แล้วก็
อ๋อสร้างศาลาหลวงปู่สุภาพหลวงปู่สนั่นหลวงปู่พรหมหลวงปู่ลี
ครับ
หลวงปู่สุภาพ โคกสีโคกคอน
สังขันนะสังขันกสินนี่
สหัสขันธ์
พาผักบุ้งนี่ พาสี่สี่
เอามือ
ยอดหนึ่งนะ
คมอัน
พาสี่สี่ก็มันกำ ม้วนม้วนม้วน
ค่ะ
ม้วน สดสด
อืม
ในจานมาเลย
ไปประสาทบ่ได้
เอาจับเสียง
แล้วมื้อนี้ ตามก่อนมื้อนี้เพราะว่าเจ้าประสาทคนอยู่ไอ้ อันทางนอกวัดนะคะ
อันเก็บให้โรงพยาบาลเนี่ยเด้อ เอาลงไปหมดยังน่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเจ้าค่ะ พากันออกหมู่บ้าน หลวงปู่
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่ค่ะถ้าเพิ่นพูดถึงอดีต หรือสิ่งที่เพิ่นผ่านมา ยิ่งพูดเรื่องเชียงใหม่เรื่องธุดงค์อ่ะเมืดมือ เรื่องในป่าในดงของเพิ่นอ่ะ คือมันประทับใจปิติ คุณธรรมความดี ที่เพิ่นได้ สหัสขันธ์เฮ็ดอีหยัง
ผักบุ้งผักบุ้ง
ฮะสหัสขันธ์ผักบุ้ง
มาผ่าสีซีกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะซีซี่
มันม้วนม้วนม้วน
ค่ะ
แล้วก็เอาส้นมันเสียดสอดเข้า
โอ้
ใส่จาน
อ๋อผ่าสี่ซีกแล้วใส่น้ำมันจะบานออก
ค่ะ
แล้วเอาอะไรมาเสียบ
แล้วก็คุยน้ำพริกอะไร
เอามาคุยน้ำพริกอร่อย
ฉันสดๆเลยบ่ค่ะหลวงปู่
สหัส ปู่คะสหัสขันธ์ภูข้าวที่หลวงปู่เคยไปจำพรรษาเดี๋ยวนี้เป็นวัดพุทธนิมิต ภูข้าวน่ะเป็นวัดพุทธนิมิตเป็นแหล่งท่องเที่ยว ค่ะ หลวงปู่
แต่ตายไปแล้วยังตัวเก่าตายไปแล้ว
ค่ะตายหมดแล้วตอนนี้หลวงพ่อนรงค์อยู่
ขันไม่อุ่นไม่จวน
แม่อุ่นแม่จวนแม่อ่ำตายหมดแล้วค่ะ
ไม่อ่ำ
แม่น
พ่อเบี้ยว
พ่อเบี้ยวนั่นแหละ
ข่าวมาส่วนมากบ่ค่อยเหลือ
2,500 เอา คุณเอื้อมที่หลวงปู่พูดมานี่คือ 2494นะ
ถามเขามาหาโอ้ยตายไปแล้วเนี่ย
2494นะไปอยู่สหัสขันธ์2494 2495อยู่สหัสขันธ์ภูข้าวอ่ะ ห่างกัน2 กิโลก็ถึงภูกุ้มข้าวที่ไดโนเสาร์ ไปบินบาตไสคะอยู่หันสหัสขันธ์
สักไส้มันนะ ที่มัน
ไปบินบาตบ้านโศกซ้ายบ้านนาสีนวล ขน้อยพาปูไปหมดแล้วไปเก็บประวัติ
มันนาคุณ
บ้านนาคูน ไปหาไม่ออกเก่าๆตายหมดแล้ว มิตรปูแข็งแรง96 97แม่ออกนาสีนวลโศกซ้ายตายหมดแล้วสหัสขันธ์น่ะ หลวงปู่หาเมื่อก่อนอยู่เขื่อนลำปาว เขาจะสร้างเขื่อน ก็เลยต้องหาที่อยู่ก็เลยธุดงค์มาแล้วก็มาอยู่ปักกฎอยู่ตรงภูกุ้มข้าว ปรากฏภูกุ้มข้าวแล้วก็นิมิต
มาจากขันมาภูเขามาเที่ยวไงนะ
ค่ะ
ขึ้นรถมาแล้วก็มาลงเรืออีก เรือขึ้นมาอีก น้ำท่วมโอ้ยน้ำท่วมห้วย
น้ำท่วมค่ะ
น้ำไม่งัดเนี่ย
โอ้อันนั้นเชียงใหม่แล้วค่ะเชียงใหม่แม่งัดนะเชียงใหม่ละ2512หลวงปู่อันไดโนเสาร์หลวงปู่หาน่ะเพิ่นมาสั่งวัดน่ะมันก็เลยแบบ2512นี่หลวงปู่อยู่เชียงใหม่แล้ว ที่เพิ่นคุยกับปู่มือนั่นน่ะหลวงปู่อยู่2494 2495
ภูข้าวนั่นแต่ก่อนเป็นรู แต่เป็นแบบต้องเห็น
เป็นรูเป็นซอกหิน
รูไปเป็น แล้วก็มีแสงนะ อาตมาวิ่งมาแสงไม่ทัน
ค่ะ มีแสงออกมาจากรูนั้น
มันดับก่อน มาไก่มาโอ้
โอ้
มาลงนี่
ค่ะ
เข้าห้อง
เป็นแสง ลุดมาแล้วมาเข้าในรูนั้น หลวงปู่วิ่งไปดูไหม
วิ่งไปไม่ทัน
อ๋อวิ่งไปไม่ทัน โอ้
แบบนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ณรงค์บอกว่าอยากรู้ว่าหลุมสมบัติ ภูข้าวอยู่ที่ไหนให้ไปถามหลวงปู่อุดม มันอยู่ตรงนั้นล่ะ ตรงแสงมันเข้ามันออกนั่นล่ะ
พระพุทธรูปพระนอนเขาเจาะท้องหาของดี
เจาะท้องหาของดี
เจาะท้องเจาะข้อ หาของดี
พระนอน
ไม่
พระนอน2494นะที่เหตุการณ์ที่เล่าเนี่ยคิดดูว่าจำแม่นขนาดไหน นั่นแหละ
เอาใบบัวละป้าไปไว้
ใช่ใช่อยู่ภูขุมข้ามมองลงไปจะมีวัดใช่แล้ว
สมบัติหลาย
มันมีเรื่องเล่า เมืองลาวเมืองเขมรขนสมบัติมาพวกเจ้าพวกนายจะมาสร้างพระธาตุพนม มาถึงได้ข่าวว่าธาตุพนมสร้างเสร็จแล้ว ก็เลยว่าไหนๆก็เอามาแล้วเอากองไว้นี่แหละแล้วก็น้อมจิตหันไปทางพระธาตุพนมน้อมถวายถวายถวาย ถวายหมดคนมาเป็นเกวียนเป็นเกวียน ข้าวของเงินทองเพชรพลอย หลวงปู่คะไอ้แสงสว่างออกจากรูนั่นมันออกบ่อยบ่มันออกดุอยู่บ่ แสงสว่างน่ะมันออกทุกมื้อบ่
บ่วันพระ
ออกแต่วันพระโอ้
ธรรมดาไม่ออก
ธรรมดาไม่ออกหลวงปู่นั่งภาวนาอยู่แจ้งเลยบ่
แจ้ง
แจ้งมดป่าเลยบ่
เห็นใบไม้ไม่ต้องโทษ
โอ้แจ้งท่วมไปไหม นั่นแหละ ออกแต่วันพระเนาะเวลาจะกลับมา ค่ะ
พวกสร้างเราขุดหา เอาตะเตอร์มาขุด
เอาแทรกเตอร์ไปขุด
ไม่เจอ
ไม่เจอ คือว่าตายหลายคนแล้วคนไปหาสมบัติตายบ่ ตายหลายคนแล้ว
คนโบราณ นว่าทำโบสถ์ตอนนี้เนี่ยเขาเอาของดีของดีมาวางมาใส่บุษม อย่าง ในกรุงเทพนะ วัดปู่ นี่ก็
พ่อวิริยัง
วัดพระธรรมคนนะ
กรุงเทพ คะ
ธรรมคนนะ
วัดธรรมมงคลหลวงพ่อวิริยัง
เมื่อพอยัง บทท่านนั่นแหละ เวลาคนโบราณเอาเขามาใส่โบสถ์หลุม
อ๋อขอสิม
โอ้ยมักเยอะๆเลย
อ๋อเต็มหลุมเลย
พระดีๆนั่นพระ
สร้าง
ของดีมีแก้วเราโบราณ
เพชรแหวนเงินทอง
มันเต็มเลย
อ๋อเต็มเลย ผู้อยู่เบื้องหลังวัดธรรมมงคลจะไม่เคยพูด ลงหัวลำโพงไปพระโขนงลงหัวลำโพงไปพระโขนงแม่ชีเป็นเด็กน้อยจำได้ ยายก็ไป ผลไม้อาหารการกินเต็มเป็นภูเขาเรากากินฮอดลูกเอามาให้กินบ่ได้เอาให้เด็กน้อยกรุงเทพสั่นหัวลิดๆเขาบ่กิน
เขาบ่อึดเด้
เขาเบื่อเขาบ่ ไทเฮาเงาะเน่าก็กิน มักสมเน่าก็กิน ยายก็ไปยายลายายหยังมื้อนี้
ค่ะ
ไปวัดธรรมมงคลกับ ยุงว่าสามิโทกันหน่อยยายว่าไปนอนให้ยุงกิน
ค่ำมาติ
ยุงหลายกรุงเทพแต่ก่อนแถวนั้นเป็นป่าทูบ
มองสร้างเจดีย์นะบอก
ที่แถวนั้นน่ะเป็นที่ที่เขาไม่เอากันแล้วมันเป็นหนองน้ำน้ำหืมน้ำทูบ
ค่ะ
ที่นั่นนะ
ก้านถูก
แต่ว่าวัดไปสร้างเนี่ยวัดมีเงินไง
อืม
ถ้าคนจะไปทำต้องเป็นโรงแรมต้องเป็นห้างถึงจะ มีเงินไปปรับพื้นที่ไปถมไปอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์วิริยังบอกคะหลวงปู่เรียกอาจารย์วิริยังบอก เพื่อเป็นสมเด็จละได้สมเด็จกับมรณภาพซ้ำ
ได้รู้
ตายแล้ว
หมด
หลวงปู่ไปเป็นเจ้าภาพสวดอยู่เด้ บัดนี้เพิ่นนิมนต์มาตอนประชุมเพิงถวายเพิงปู่ก็บ่ได้ไปถวายเพิง แต่ปู่ไปเป็นเจ้าภาพสวดแล้ว เป็นเจ้าภาพแล้ว มาติกาผาเดียวพร้อมหลวงปู่ มาติกาผาให้เลย สมเด็จวรรณรัตน์วัดบวรหลวงปู่ก็ไปมาติกาผาอยู่ข้างหลังหีบเลยโอ้ยเขาหน่อยก็ได้เข้าไป ข้างหน้าบ่ได้มีอย่างเลยโชว์อยู่ข้างหลังผุนสรีระน่ะ
บุรียัง ใส่เงินล้าน เงินร้อยล้านนะ
มีหีบ
ค่ะหลวงปู่
วัดท่านนะ
เป็นร้อยล้าน
ไม่ยากนะ บอกว่า พระโทษราคาเท่านั้นใครไม่ศรัทธา
เฮ้ยสร้างภาพเลย
ค่ะ
ยกให้เลยยกให้
จกให้เลยบ่ยากซี่เอาเลยจกให้เลย เจ้าข้าเจ้าข้าโลดว่าซั่นโยม
ค่ะเออ
โยมเพิ่นมีเงินโยมหลาย
ค่ะ
เขาไก่บอกเงิน
ค่ะ
เขาไก่บ่เงิน
บอกเงินบอกทอง
ค่ะ
หลวงปู่เฮา พูดบ่เป็น
หลวงปู่บ่อยากได้
เพิ่นบอกพูดไม่ได้
พรุ่งนี้ครับ
มันผิดพระวินัย
รอหลวงปู่
ถ้าจะบอกได้คือบอกญาติทางสายเลือดเป็นโยมอย่างนี้ก็บอกไม่ได้ ซื้อนั้นมาให้อาตมาเนี่ย ไม่ได้
หลวงปู่จะไปวันที่13
สะใภ้เขยก็ไม่ได้
บอกปะบังยกน้ำลงไปได้เด้อ
หิวเข่าเราบอกไปชานเข่าเถอะ วันนี้แข็งแรงเนาะให้ธรรมะ เล่าความหลังบอกคะเล่าความหลังบอก อยู่ภูเขาจำพรรษาจากองค์อยู่ภูเขาน่ะ ภูเขา
สี่องค์
สี่องค์โอ้แม่นแม่น
เณรหนึ่ง
เนนหนึ่งเนนสี เนนสี นึกว่าจะเพี้ยนเพราะว่าเพิ่นเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆตายหมดแล้ว
สมมติแล้ว
ค่ะสึกหมดแล้วสึกหมดแล้วตายหมดแล้ว หลวงปู่คะ ตอนหลวงปู่ภาวนายังไม่เป็นบวชพรรษา2 พรรษาน่ะ มีพระแก่ๆมาสอนกรรมฐานในนิมิตน่ะ พระอะไรพระองค์ใดเคยเห็นเพิ่นบ่
จำไม่ได้
จำไม่ได้ เท่าแท้บ่ เท่า เพิ่นสอนในนิมิตเลยบ่ โอ้โห
ท่านบอกว่าอย่าผิดนะเอาผิดแล้วโทษอะไรเลย
ท่านสอน
ค่ะ
อย่าทำนั่นแบบนั้นผิดนะ
คิดต้องคิดมาเราคิดมาเราท่านด้วยอย่างเลย คิดนะคิดผิดนะ
คิดอย่างนั้นคิดผิด
จุดเส้นดีกว่า
แต่ไม่รู้ตัว
แต่นอนช้านะ
ค่ะ
จะเดินช้า อันนี้จี้ให้แล้วนะ
แก่
ค่ะ
ไม่ใช่รู้หมดแล้วเพื่อนเล่าให้ฟังหมดแล้วแหละแต่จี้อยากให้ได้
เดินมาก็ไม่เท่าเท่ามา
ค่ะ
ฟัง
งอมมัดลอยเอาไปเดียว
ค่ะ
นะ
แล้วหลวงปู่ทำตามที่เพื่อนสอนในนิมิตบอกคะ ทำตามนั้นเลยบอก ดีไหม
ดี
เจริญเลยบอกคะ ทำถูกทางถูกต้องแล้วพุ่งเลยบอก
ถูกต้อง
โอ้ เพื่อนชี้ทางให้ถูกแล้วรีบเดินเลยบอกคะ แต่จำชื่อเพื่อนบ่ได้ว่าหลวงปู่หยังหลวงพ่อหยังเคยเห็นหน้าเพื่อนบ่
นั่นเลยเคยอยู่กับอาจารย์ไปเลย
คะ
ยังไม่เคยกับครูบาอาจารย์ตัวเดียว
อ๋อ น่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เคยรู้จักกันมานานแล้ว เพื่อนมาเตือนมาสอนบอก
อดีตชาติเลย
คุณธรรมเนาะ
คุณธรรมว่าเดินผ่านตรัสรู้
ที่ท่านทำอยู่ตอนนี้มันไม่ถูกนะท่านบอกคิดแบบนั้นคิดผิดทำแบบนี้ทำผิดชี้บอกเลยแบบนี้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  หลวงปู่ทำตามเลยท่านบอกโอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไปวัดน้อย
พุ่งพุ่งพุ่ง
ไป
พระนิพพานแทบจะเอื้อมมือหยิบเอื้อมมือหยิบเพิ่นว่า
อย่างวัด นี่
ไปกลับ
ค่ะ
ของแต่นี่
วัดปู่คำตัน
ลอยเขา กึ่งก็ก้อนหินมากึ่ง
ค่ะ
ให้เงินเนาะ
กึ่งไหเงิน
ให้เงิน
ค่ะ
กว้างยาวสักเมตรกว่าเลย
โอ้ยาวเป็นเมตรกว่า
กิ้งมาดอกกิ้งไปลอยมา
ค่ะ ค่ะ
ไปลอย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 
ค่ะ
ลอยองค์
ลอยโอ่งลอยกิ้ง
องค์ใหญ่เนาะ
ลอยกิ้ง
ค่ะ
กิ้งมาแล้วก็ นำไปแล้วไป ลง
ตามไปตามไปตามรอยกิ้งนำไป
ค่ะ ไปอยู่ไสค่ะบัดนี้อยู่หม้องหินดานบ่ค่ะหลวงปู่
นำไปฮอดไซบัดนี้
คู่มื้อนี้ยังบ่น้อ
นำองค์สมบัติไปฮอดไซบัดนี้ องค์สมบัติที่นำไปนะไปฮอดไซ
ลงพุ่นเดียวลงหุ่นเนาะ
ฮะ
ไม่เห็นไม่เจอ
ไม่เห็นไม่เจอลงในเหวหรือลงใน น้ำ
คนหาไม่เห็น
ขุดหาไม่เห็น สมัยหลวงปู่คำตันอยู่เพิ่นจะไม่ให้เด็กน้อยไปลงน้ำดำๆลึกๆน่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะ ข้าน้อยเคยไปหาหน่อไม้ไล่เพิ่นจะบอกเลย
มันอยู่ระหว่างตรงหินดาน
มันจะมีโขดหินแต่ช่วงที่อยู่แม่ชีอยู่มัธยมนี่แม่ชีเคยเห็นเขากระโดดลงอยู่น้ำดำดำลึกๆคนที่ขี้ดื้อเขากระโดดลงอยู่พวกผู้ชาย
ยายนวลเกือบตาย
น่ะยายนวลเกือบตายไปยังไปลงบ่
เออเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นกระโดดลงปีนั้นมันสงกรานต์ไปเล่นสงกรานต์
นั่นแหละแม่ชีก็เห็นเขาเล่นสงกรานต์นั่นแหละเราจำได้ว่าหลวงปู่บอก
อยู่วัดเท่ามีทองคำ
ซุ่มอื่นเขาที่จะม่วน
ผู้ถามวัดเท่าเลยสัตว์มีทองคำ